จ้าบมากเลยฮะ โอ้โห สวัสดีครับพบกับช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับนี่หลังคาไม้ไฟเบอร์ฮะฟังเสียงก็รู้ว่าเป็นหลังคาไฟเบอร์วันนี้แดดร้อนจริงๆก็ต้องมีหลังคาไฟเบอร์เวลาทำไร่กันนะ และผมขออนุญาตก่อนที่จะรีวิวขอใส่หมวกก่อนครับ นี่เห็นไหมครับ ช.ด่านช้างกรุ๊ปครับ เดี๋ยวมาชมครับว่าคันนี้มีอะไรกันบ้าง โอ้นี่ขาเอาไม่ค่อยออกแล้วเห็นไหมครับมันเป็นอะไรติดอยู่ฮะ เกียร์กลางครับเกียร์กลาง คันนี้เป็นรุ่น 6610หรือรู้จักกัน6610ครับนี่เป็นรถเก่านอก เช็ค 100% เช็คแบบ เนียบ หรูคลาสสิกสไตล์ผู้ดีอังกฤษสไตล์ช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ คันนี้สเปคเป็นไงบ้างมาชมกันครับ อันดับแรกเลย เป็น2เพลานะครับล้อน่าจะใหญ่นะ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อหรือว่า 4 wheel drive ครับคันนี้เป็นคณะ ZF นะครับ คณะ ZF มันจะมีดุมมันจะยื่นออกมาจากกระทะล้อนี่คณะ ZF นะครับดุมจะไม่ค่อยใหญ่มากนี่มือผมนะ คณะ ZF ZF มันมีหลายแบบอันนี้เขาเรียกว่า ZF เพลากลางหรือออกกลางนะฮะเพราะว่าตัวปั่น PD ปั่น ขับเคลื่อน4ล้อ2เพลาอะ มันอยู่ตรงกลางตัวรถ นี่ฮะ นี่ตัวนี้เพราะบางรุ่นอ่ะมันจะอยู่ด้านข้างมันเรียกว่าออกข้างแต่อันนี้มันอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ครับปั๊มโรเตอร์ที่เรารู้จักกันพวงมาลัยเบานะฮะ นี่ครับ คันนี้จะเป็นเสื้อลาย610เสื้อลายปั๊มเหลี่ยมครับนี่ปั๊มเหลี่ยมมี4สูบ1 2 3 4 4สูบ มีทั้งหมดประมาณ 78-82 แรงม้าครับ และคันนี้ อย่างที่เห็นกันตอนแรกครับว่าเป็นเกียร์กลางครับ เกียร์กลางนั่นเองฮะ6610ครับ คันนี้ยางไม้4เส้นเช็คทั้งคันครับนี่เวทล้อรางนี่เป็นไงสีดำตรงสื่อสีขาวจ้าบไหมครับเฮ้ช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียว ลูกค้าจัดไปครับ หาง7หรือ หางพรวนนั่นเอง และลูกค้าเพิ่มเติมไปก็คือ กระบอกช่วยยกไม่เอาข้างเดียวครับจัดไปเลย2ข้างครับลูกค้าจัดเต็มจริงๆครับท่านนี้ พร้อมขอลากท้ายด้วยเอาไว้ลากครับ หลังคาไฟเบอร์อย่างที่บอกไปตอนแรกครับเดินไฟพร้อมแบตเตอรี่ใหม่นะฮะ พร้อมใช้งานทันทีแล้วก็มีใบมีด7ฟุต แล้วก็กระจังหน้าบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดกระจังหน้าต้องดูด้วยครับว่ามัน หนาขนาดไหนนี่ฮะกระจังหน้ามาดูด้านข้างกัน นี่ เนี่ยหนาประมาณ1 เซนนะนี่ ใช้พวกกัน กิ่งไม้ที่พวกมงหม้อน้ำครับ เป็น safety ครับกระจังหน้าบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า รถ60เก่านอกเช็ค 100%แรงขนาดไหนมาดูกันครับ นี่ครับ 6610เก่านอกเช็ค 100% นี่เปิดไฟให้ดูด้วยครับ เปิดไฟเพราะเดินไฟพร้อมแบตเตอรี่ทั้งคันครับมาดูรอบๆกันก่อนครับ เครื่องนิ่มไหมนะครับเป็นเครื่องฟิตใหม่เป็นรถนอกไม่เคยใช้งานในไทยและเช็คในสไตล์ช.ด่านช้าง กรุ๊ปแบบตัวจริงที่นี่ที่เดียวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ในด้านล่างในคำอธิบายครับว่าเช็คทั้งคันเช็คยังไง คลิกชมกันดูได้กันได้นะครับแต่ก่อนที่จะคลิกชมกันมาดูรถคันนี้ก่อนครับ นี่ครับใบมีดใหม่ฮะ7 ฟุตครับ นี่ใบมีดใหม่ยกขึ้นอย่างสบายๆนี่ฮะ6610ครับรุ่นยอดฮิตครับเป็นรถเก่านอกครับ นี่เดี๋ยวช่างจะทำมาเรื่อยๆได้ดูกันนะเอ้ยยกล้อด้วยยกล้อให้ดูกันนะเอ้ยใบมีดยกล้อให้ดูกันนะ ไหนขอเร่งเชือกเครื่องโชว์ให้ดูหน่อยครับเครื่องฟิตเป็นยังไงฮะ เนี่ยโอ้เสียงเป็นไงครับสะใจจริงๆ นิ่มไหมนะครับเครื่องฟิตใหม่ของเราเก่านอกเช็คทั้งคันครับ เดี๋ยวมาดูหางกันบ้างครับนี่หางพรวน คันนี้มีกระบอกช่วยยกทั้งหมด2ข้างนะฮะ ไอ้คำว่าเวลากระบอกช่วยยกเวลาเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย เวลายกขึ้นน่ะยกขึ้นยกลงมันจะช้านิดนึง แต่ว่า มันจะช่วยระบบไฮดรอลิกครับเพราะว่ากระบอกช่วยยกมันจะยกห่างเนี่ยได้มากขึ้นก็จะ save ไปอีกแบบหนึ่งฮะแต่เวลาขึ้นยกขึ้นยกขึ้นยกลงเนี่ยจะช้านิดหน่อยฮะแต่ก็ไม่ช้ามากก็เห็นสังเกตได้ครับ ไม่จัดว่าช้าแล้วครับสำหรับผม แต่ที่จริงไม่มีก็ยกได้นะครับแต่ลูกค้าเขาจัดเต็มไปครับโดยใช้กระบอกช่วยยกสองข้างนั่นเองไหนขอยกให้ดูอีกสักทีหน่อยครับ ก่อนที่เราจะมา ขับ ให้ดูกันครับนี่หางยกสบายๆครับ นี่เวลาล่างการฟรีครับ6610เก่านอกเช็ค 100% อ้าวยกใบมีดยกขึ้นมาแล้วพร้อมที่จะซิ่งแล้วพร้อมที่จะซิ่งแล้วมาครับมาครับไปกันเลยครับไปกันเลย เนี่ย โอ้โหเสียงมันเร้าใจจริงๆเก่านอกเช็คทั้งคันนะ นี่ครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม โอ้โหเสียงเร้าใจครับ เครื่องโฮสุดเครื่องลายฮะคันนี้เก่านอกเช็ค 100% ครับ แรงไหมครับ โอ้เสียงมัน จ้าบมากเลยฮะ โอ้โห ไอ้คำว่าเช็คทั้งคันของช.ด่านช้างเป็นอย่างนี้นี่เอง เก่านอก ไอ้ครับท่านผู้ชมไหนขอเร่งเครื่องอีกสักทีก่อนจากกันครับขอเร่งเครื่องอีกสักทีหนึ่ง สุดยอดมากครับโอ้โห ถูกใจจริงๆถ้าถูกใจต้องกดไลค์ให้แล้วครับแบบนี้กดไลค์ให้หน่อยครับท่านผู้ชมครับกดไลค์ให้หน่อยครับ ยังไงก็ฝากหน่อยครับจากช.ด่านช้าง กรุ๊ปถ้าใครยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ก่อนครับแล้วก็ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยครับคันนี้60ไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับยังไงก็ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ ที่ไว้วางใจที่ให้เราเช็ค ใหม่ทั้งคันครับตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับช.ด่านช้าง กรุ๊ปอ้อ ถ้าใครยังไม่กดติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ นี่คือลิงก์ ที่บอกว่าเก่านอกเช็ค 100% เป็นไง คลิกชมได้เลยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ